สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่31ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายคนเก่าต้อนรับคนใหม่ อ้าวไม่ใช่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็คือเรามาเจออะไรคะเนี่ย ไข่ผำนะคะ โอ้โหหนาเตอะเลยนะคะ แป๊บเดียว โอ้โหได้เป็นขีดนะเนี่ย เท่านี้ได้เป็นขีดนะคะ มาช้อนไข่ผำกันนะคะ โอ้โห เยอะขนาดนี้นี่ โอ้โห หนักค่ะหนักเป็นโลเลยค่ะ เอาสอบมาใส่ค่ะ เอาสอบมาใส่ท่านผู้ชม โอ้ยพี่อินทรีย์ แล้วก็ก่อนที่เราจะส่งเรากรองน้ำประมาณ3กะละมัง แล้วก็กรอง 2ชั้น
สะอาดครับล้างให้อย่างดีไม่ต้องกลัว
แล้วก็เราทำให้สะเด็ดน้ำก่อนส่ง เราจะส่ง
ถึ
แล้วก็รับประกันในการส่ง แล้วก็ถ้าเสียหายยังไง
งมือท่านนี่ได้ถึงมือท่านนี่ทำกินได้เลยครับ
ส่งเคลมฟรี
ถึงมือท่านนี่ทำกินได้เลยเพราะว่าเราทำสะอาดมาก
แต่ตอนนี้เรายังไม่ทำสะอาดเพราะว่าเราเอามาปล่อยก่อนนะปล่อยเลี้ยงให้ขยายเยอะๆนะคะ
ตอนนี้เอามาปล่อยก่อน
แล้วเวลาเราจะตักไปจำหน่ายเราก็ต้องไปล้างในกระมัง3รอบเปิดกระมังให้เยอะๆแล้วก็ล้างออกนะคะ ขอให้ทุกท่านมั่นใจนะคะ ว่า ไข่ผำของเรา
สะอาดสด
อยู่ในแหล่งน้ำที่ไม่ใช่มั่วสุมน่ะ
สะอาด สะอาดสดและใหม่
มั่ว ใช่ค่ะนี่ค่ะ
สะอาดสดและใหม่ครับ
ใช่ค่ะนั่นเห็นบ่นมแม่ดมดูดิเพราะในต้นหอมเด้
สะอาดสด สะอาดสดและใหม่ครับ
ใช่หอมมากเลยพี่กาลองไปดมดูดิ
นี่หอมนะจะเป็นธรรมชาติแบบอันนี้นะครับ
ใช่ใช่ลองไปดมดิ มาเทข่อยเนี่ยข่อยหอมหอมอีกรอบนึงข่อยเพื่อ
นี่อันนี้หอมมากหอมมาก
เอาเทมา
ของเราสดสะอาด
นะ หอมอีหลี
สะอาดสะอาด
หอมมากเลยเนี่ย
อืมไม่มีความเหม็นเลยนะคะ
ไม่มีนะครับ
ใช่ แต่ถ้ามันเกิดแบบความเสียหายใช่ไหมเราก็เคลมให้ฟรีแต่ว่าท่านต้องมีความซื่อสัตย์ต่อแม่ค้าแม่ค้า
อืม เคลมให้ฟรี
สะอาดสะอาดดูครับดูออกจากกระสอบสะอาดมากไม
ก็มีความซื่อสัตย์ ใช่ค่ะเห็นไห่ม
ใช่อันนี้นะครับ
นั่นเห็นไหมสะอาดมาก
เป็นธรรมชาติ
นั่นนะคะโอเคเลยเนี่ยนะคะ
สะอาดครับ
สะอาดมากนะคะ
สั่งตอนนี้ได้เลยนะครับ
อยากจะบอกว่า <coughs> มี ตอนนี้คือมี1,000 กิโลเลยนะ
อืม
อันนี้2 ขีด 2 สอบนี่ได้สอบละ30 โล
อืม
ได้สอบละ
มีเป็นพันครับรอ
30 โล
รับออเดอร์เรารับออเดอร์ได้
แล้ว10 สอบเท่าไหร่ 10 สอบ 3,000 โล
อืม
มันมากมากที่สุดเลยนะ
เอาไปตรงนู้น แต่ว่าเราต้องเอาน้ำใส่อีกนะคะ
เราจะเดี๋ยวจะให้ช่างนะคะ
ต้องเพิ่ม
ช่างแอร์ซาโดทำระบบน้ำบาดาลปล่อยลงมาตรงนี้เราจะทำให้เปิดน้ำตลอดใช่ไหม เปิดน้ำตลอดเลยเนาะ
ใช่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 
นั่นแหละเราต้องปั๊มน้ำนะคะปั๊มน้ำแล้วเปิดน้ำตลอดเนาะแต่ว่ามันจะเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องปั๊มน้ำเรื่องน้ำมัน
ปั๊มน้ำค่าไฟมันไม่เท่าไหร่ครับ
แต่ว่าค่าไฟมันยังไม่มีต่ออ้ายพันว่าจะมาต่อให้อยู่นะแต่ว่าย่านมันดูดไฟดูดไง
อืม
เดี๋ยวต่อให้เรื่องไฟเรื่องยังนี่
เห็นว่า ปั๊มน้ำแพงแพงบ่เอาซื้อปั๊มใหม่เนาะ
บ่แพงบ่แพงบ่แพง
แต่ว่ามันสิดูดได้เวลาเปิดน้ำนะ
3,000 3,000
มันสิดูดได้ล่ะเวลาถึงน้ำนะ มือเฮานะ มือเฮาไปจับ
ดูนะครับดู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  ถ่ายเสร็จหรือยัง
อ้าวถ่ายเลยค่ะ
ดูครับดู
โอ้โห
ดูนะครับนี่น่ากินมากเลย
อ้าวดูดิ พ่อใหญ่ต้นลองยกมันมานะคะ
ดูนะครับ ของเราจะเป็นอย่างนี้นะครับสดใหม่ทุกวัน ถึงมือท่านนี่สดตลอด สด
รับประกันค่ะ
รับประกันครับ
หอมมากด้วย
สด
<coughs>
สดนะครับสด
เห็นไหม ป๊าด เราต้อง คือตอนนี้เรา มีไข่ผำทั้งหมด รวมประมาณ
1,000 กว่ากิโลครับ
เพราะว่าสองสอบตักหน่อยๆเดี๋ยวนี้มันยังเครื่องสาอยู่นะ
ก็เก่งค่ะก็ตักเก่ง
คือจะบอกว่าน่าจะเป็นพันกิโลอ่ะ
ถึงครับถึง
ถึงแน่นอนนี่แค่ตักเอาคนเดียว
ครับ
อันนี้แค่ตักมาปล่อยเฉยๆ
ตักคนเดียวก็เจาะก็เจาะตักแค่มาขยายหลายๆพื้นที่จะเป็น
ค่ะสำหรับนะคะไข่ผำอินทรีย์นะคะ จาก สระท่านใดต้องการสั่งไข่ผำอินทรีย์นะคะ สามารถติดต่อได้นะคะแชทมาถามนะคะ LINE หรือเบอร์โทรนะคะเพจของเราก็จะเป็นเพจแหนแดงอินทรีย์ยโสธรนะคะ เน้นนะคะแหนแดงอินทรีย์ยโสธรนะคะท่านสามารถเข้าไปกด สั่งซื้อได้หรือแชท ตรงนี้ได้ขอไลน์นะคะขอเบอร์ได้นะคะที่ช่อง YouTube นี้ได้เลยนะคะ ไข่ผำมีโปรตีนและไฟเบอร์สูงมากนะคะและก็ที่สำคัญ ประกอบอาหารได้อร่อยคั่วไข่ผำใส่ไข่ คั่วไข่ผำใส่หมูสามชั้นอ่อมไข่ผำหรือยำไข่ผำหรือไข่ผำไข่เจียวก็ได้นะคะทำเมนูได้หลายอย่างหรือลาบไข่ผำก็ยังได้นะคะพลิกแพลงเมนูได้หมดเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะไข่ผำอินทรีย์ยโสธรหรือไม่ก็เรียกว่าแหนแดงอินทรีย์ยโสธรนะคะเข้าไปดูในเพจได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะของแม่ค้าไข่ผำนะคะเรามีตัวตนจริงนะคะ ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงว่าถ้าสั่งซื้อไปแล้วจะไม่ได้รับสินค้าหรือสินค้าเสียหายเน่าอย่างไรในการจัดส่งเน่าเสียอย่างไรเคลมฟรีนะคะสาธุค่ะ